อะไร ยังไงครับ
<laughs> มาใหม่ มันรถอะไร
อ่า
ดูดิ
คือเขาเรียกว่าแต่งสไตล์ ฟัช
<laughs> อะไรนะ
ฟัช
<laughs> คืออะไรครับ
คือแต่งแนวเนี้ยคือแบบว่ามีตีโป่งใช่ไหมแล้วล้อเนี่ยเป็นสไตล์นี้แต่จริงๆอ่ะฝัดจริงๆคือมันจะต้องล้อไม่ต้องแบะแล้วเตี้ยติดดินเลย
เออ อ๋อ
เคยเห็นไหมที่ว่าใส่ยางเต็มใช่ป่ะแต่ว่าวิ่งครึ่งล้อแล้วล้อแบะๆอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
เขาเรียกว่าสไตล์ฟัช
อ๋อ
ฟัช
<laughs> เอาคันนี้แต่คันนี้เป็นนิสสัน
นิสสันนิสสันมาร์ชนิสสันมีนาคม
มาร์ช <laughs> ทำไมมีนาคมครับ
ก็มาร์ชแปลว่ามีนาคมไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ย
เหรอ
บูลลี่ซะหน่อย
โรงเรียนวัดโรงเรียนวัด
คือจริงๆอ่ะมีนาเขาสอนนะแต่มันไม่ตั้งใจไงตอนเด็กอ่ะ มึงตั้งใจอะไรมั่งไหนเสม โอ้โห มุกง่ายๆ
เวลาเขาเรียนผมไปหาเตะฟุตบอลฟุตบอลไปครับ
โอ้ย
มึงไปตีไก่
เออไปตีไก่
บาปแต่เด็กมึงเนี่ย วิ่งแสนกว่าโลนะคันนี้แต่ว่าสวยกิ๊บไปนะมาดูดูดูภายในผมว่าเลี่ยมกิ๊บเลย รถสวยเลยนิสสันมาร์ชปีอะไรนะเสม
จักครับ
ปีสิบเก้า
ไฟฟ้าโปรโอโต
โอ้ภายในอย่างเลี่ยมเลยวะ
ถามอะไรไม่เคยรู้หรอกกูก็ต้องมาดูของกูเองอะ ถามหาอะไรไปไม่รู้ครับไม่รู้ครับ ไม่เคยช่วยกูทำมาหากินเลย เอารถสวยเลยนะอันนี้
งามงามงาม
งามงามโพดงามโพด
โอ้แต่ว่าทรงมันได้
ตรงมันได้จับจับ
เอาไปผ่อนเพียงแค่เดือนละสี่พันพี่น้องเอ้ย
เออ
ออโต้ด้วย สองแสนนิดๆ
นะได้แม็กได้ยางได้โป่งรถสวยกิ๊บ ดูห้องเครื่องซะก่อน เลี่ยมกิ๊บพร้อมเป็นเจ้าของแล้วรถคันนี้เป็นของคุณนะนะ กูก็ไปจำเขามาเหมือนกัน
เพิ่งจะเห็นล้างคันเดียวนี่แหละ
อ่ะ ที่เหลือ
ที่เหลือมันจะล้าง
อ๋อโอเคใครสนใจคันนี้นะผ่อนอยู่
สี่พัน
สี่พันลดสองแสนหน่อยๆนะอ่ะ ทักกันเข้ามาได้เลยครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ